ผมกับแนวหลัง
อ๋อนักแข่งพร้อมแล้วสิทธิ์ไหนนี่ นักแข่งที่ไหนรอก่อนรอมามีก่อนโอ้นักแข่งสิทธิ์ไหนนี่ ฮะ โอ้สิทธิ์46หรือเปล่านี่ โอ้สิทธิ์46ไหม ไปได้ โอ้โหเท่จังเลย เอออย่าผ่านหน้ากันอย่าผ่านหน้า ไปทางโน้นทางโน้นหน่อย
ไม่อ่านคอมเมนต์จากทางบ้านบ้างคุณพิธีกรสุภาพมากครับ
ไปนักแข่งเรา นักแข่งเอกูวาเลสซิ่งทีม
5 นาทีครับฝากครับที่เปิดสำหรับการ qualify ในรุ่นของ Yamaha YZF-R3 ครับอีกประมาณ 5 นาที
ไปเลาะกันไหมไปเลาะกันไหม ไม่เลาะอ่ะไปพีทไป ไปนู่นไปนู่นตามมามีไป
แนว
สวัสดีจ้า
กองผ้าป่าอย่าใช้คำว่าแข่งกองผ้าป่า
น่ารักจังเลย เอาไม่ไปครับผม ไม่ไปครับผม มายืนทำโบ๊ะอะไรอยู่นี่ครับไม่ออกไปครับ
ครับสำหรับรุ่นนี้ลงกันด้วย
ต่อไปเป็นรุ่น R3
มัดรวมเลยครับ30
Q2
คัน 5 อันดับโพเดียม สนุกนะครับวันนี้ qualify คิวที่ 2
อ่ะไปดูไปดู เย้ เจ้มานั่งนี่ก็ได้นี่มานั่งเก้าอี้เท่มา เก้าอี้เท่มากนี่ให้เจ้เลย มาเจ้มานั่งเนี่ย
ใครจำพี่ตัวน้อยได้ไหม
สวัสดีพี่เอิร์ธเอาทำไมพี่เอิร์ธขายาวแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ขายาวแล้วโอ้ยตายแล้วมอบรางวัลอันดับหนึ่งไปเลยค่ะ โอ้มารอบนี้ยืดแหงยืดกว่าเดิมเยอะเลย นี่มีเพื่อนเล่นด้วยเดี๋ยวพี่พาไปถ่ายจักรยานข้างหน้าอีกตอนเลิก เดี๋ยวไปถ่ายจักรยานเล่น ก็วันนี้มีแข่งลงประเด็น แข่งแล้วก็เป็นยามาฮ่า ที่แม็ก พี่เป็นไรครับพี่เป็นไรฮะพี่เป็นอะไร ไม่เป็นไรต้องยิ้มสิคะไม่เป็นไรเป็นอะไร อ่ะ ยิ้มหน่อย ไปดูของกินไหม มามีพาไปดูของกินหน่อยไปพาไปซื้อของกินก่อน มีใครเหลือคูปองอาหารยังไม่แลกไหม